Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับ ผม ouandius และนี่คือหน้าร้านค้าของ Planet Crafter นะครับผม ที่ผมยังไม่ได้เข้าเล่นเพราะว่าผมจะมาดูว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีอัปเดตใหม่ ซึ่งอัปเดตอันนี้ เขาบอกว่าพวกแมลงแล้วก็น้ำตกเนี่ยพร้อมให้บริการแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้เราสามารถสำรวจภูมิประเทศใหม่ได้ 3 แห่ง ค้นหาและรวบรวมผีเสื้อใหม่ 15 สายพันธุ์ สร้างรังผึ้ง แล้วก็เก็บเกี่ยวน้ำผึ้งได้ มีให้เพาะพันธุ์ใหม่ด้วยนะ ผลิตไหม แล้วก็มีความลับใหม่ ปลดล็อกความสำเร็จใหม่ด้วย ก็คือปลดล็อก achievement ใหม่ และหากเรายังเล่นไม่ถึงระยะแมลง เราสามารถหาตัวอ่อนได้ในป่า และใช้มันในตู้ฟัก อ๋อ โอเค อันนี้คือตัวอย่างไหนมาดูตัวอย่าง เนี่ยเหรอ เฮ้ย โอ้ แมงมุม โอ้ มีของใหม่อื้อเลย อันนี้น่าจะเป็นฟาร์ม อ๋อ โอ้ นี่น่าจะเป็นภูมิประเทศใหม่นะ ไม่เคยเห็น โอ้ น้ำตก <laughs> โอเค อันนี้คือตัวอย่างอัปเดต เอาละมาดูรายละเอียดข้างล่าง เขาบอกว่าเซฟเก่าของเราเนี่ยยังใช้ได้อย่างราบรื่นนะ แต่ถ้าเราจะลองใหม่ อย่าลังเลที่จะสร้างเซฟใหม่เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์อัปเดตได้อย่างเต็มที่ หากเกมของเราไม่อัปเดตให้ Restart Steam เพื่อดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุด การเปลี่ยนแปลงก็คือมี Biomass Unit ที่ตอนนี้เป็นผลรวมของ 3 หน่วยนี่เหรอ ก็คือ Plant มีพืช มีแมลง มีสัตว์ ยังไม่ได้ดำเนินการ คืออะไรวะ มี Plant Generation แทนที่ Biomass เหรอ แทนที่ Biomass Generation บนเครื่องจักรที่มีอยู่ ลด Input พลังงาน อ๋อ มีการ nerf ตัว Nuclear Fusion Generator เนี่ย จาก 1,625 เหลือ 1,485 แล้วก็ตัวอ่อนจะมีตัวอ่อนปรากฏขึ้นตามธรรมชาติในโลก หลังจากที่เราผ่าน stage ต้นไม้ ภูมิประเทศใหม่ก็มีน้ำตก มี Meteor มี Meteor Field แล้วก็ Mushroom River มีวัตถุใหม่ก็คือ Biomass Screen มีสกรีนสำหรับดู Biomass มีเครื่องฟัก มีรังผึ้ง มีโดมผีเสื้อเหรอ เออดีว่ะ มีฟาร์ม มีน้ำผึ้ง มี superfood pack แล้วก็มีตัวอ่อน 3 ชนิดในป่า สามารถใส่ในตู้ฟักเพื่อสร้างสายพันธุ์ใหม่ มีผีเสื้อ 15 สายพันธุ์ บางสายพันธุ์เนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาได้ มีผึ้ง มี ฟาร์มไหม ฟาร์มผีเสื้อ มีตู้โชว์ผีเสื้อ แล้วก็รั้ว อันนี้จะปลดล็อกผ่านพิมพ์เขียว การปรับสมดุล มีเพิ่มตัว ออกซิเจนสำหรับเมล็ดต้นไม้บางชนิด ก็คือมีการเพิ่มตัวคูณออกซิเจนแล้วก็เมล็ดต้นไม้บางชนิดเนี่ยต้องปลดล็อกนะ อันนี้ตัวดัดแปลงพันธุกรรมจะผลิตเมล็ดต้นไม้ได้เร็วขึ้น เพิ่มการสร้างพืชสำหรับไอตัว Plant Generating เนี่ย มีการลดการใช้พลังงานใน Tree Spreader Tier 3 ลดระดับการปลดล็อกของ Tree Spreader Tier 1 เนี่ย จากค่า Terra เนี่ยประมาณเนี้ย <laughs> Tier 2 ก็ลดนะ แล้วก็ลดดัชนี Terraformation ที่จำเป็นสำหรับ stage ต้นไม้ ลดดัชนีสภาพภูมิประเทศที่จำเป็นสำหรับระยะแมลงสำหรับ stage Insect โอเค น่าจะไปได้ถึงเร็วขึ้นอ่ะ อื่นๆที่เพิ่มก็มี 5 Achievement มีการปรับปรุงภาษาโปแลนด์ มีการปรับปรุงภาษาอังกฤษ แก้ไขข้อผิดพลาดในการดาวน์โหลดและบันทึก มี 2 กล่องทองคำใหม่ มีเพิ่ม 2 การ drop เหรอ End Game Loot คืออะไรวะ เพิ่มพื้นหลังข้อมูลเครื่องจักร เพิ่มพื้นผิวที่อนุญาตสำหรับฉากกั้นผนัง หน้าต่างทางเดิน ไบโอโดม ปรับปรุงการ scroll เมาส์หน้า save file แก้ไขชื่อ Craft Station แก้ไขเงาภายใน ลดจำนวนต้นไม้ ลดจำนวนการกระจายต้นไม้ของ Tree Spreader Tier 3 ไอตัว pot คูณ 4 เนี่ยจะ unlock เร็วกว่าด้วยการใช้พิมพ์เขียว เปลี่ยนสูตรบางอย่าง เปลี่ยนค่าปลดล็อกบางส่วน ตอนนี้สามารถดูการปลดล็อก Biomass โดยดูได้ที่ Blueprint Screen เพิ่มเหตุการณ์กระบาด เพิ่มตัวช่องเก็บของของ Shader Machine เครื่องย่อย อ๋อ ปกติมันจะใส่ได้ประมาณ ก็ปกติก็ใส่ได้เยอะ อาจจะเพิ่มขึ้นอีก มีการปรับการแสดงผล ปรับปรุงประสิทธิภาพของการ render ต้นไม้นะ ปรับปรุงประสิทธิภาพของ Wood Grower ปรับปรุงประสิทธิภาพของ Fusion Generator แล้วก็ Default FPS ตอนนี้อยู่ที่ 60 แล้วก็มีการห้าม spawn ของสมุนไพรจนกว่าจะถึง Herb State แล้วก็มีการปรับปรุงการจัดวางวัตถุนอก Foundation ก็ประมาณนี้ ก็เนาะ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวในไม่ช้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นแล้วกัน น่าจะมีอะไรใหม่ๆมาเพิ่มอีกปื้อเลย ขอจบไว้เท่านี้ดีกว่าเนาะสำหรับข้อมูลในการอัปเดต ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันบนดวงดาวที่ผมได้ ก่อร่างสร้างตัวไว้ สวัสดีครับผม